เจ้าหน้าที่มาค่ะ เจ้าหน้าที่มาค่ะ ไปค่ะ ไปไปเจ้าหน้าที่ปทสนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ เอาโดรนมานะคะ ตอนนี้นักข่าวกับเจ้าหน้าที่นะคะ
เผื่อไม่เห็นจะช่วยส่องกันจ้ะ
แผนที่
เอกสารนะฮะ ที่ตรงนี้ที่ตรวจสอบนี่เอง
เป็นแผนที่ตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ส่วนป้องกันรักษาป่าไม้และควบคุมไฟป่านะคะ
เป็นพื้นที่นี่ยังไง
เสร็จหรือยัง
จุดสีแดงคือ
เจ้าหน้าที่ปทสนะคะ ชมบรรยากาศวงกว้างนะคะวงกว้างวงกว้างเป็นยังไงนะคะ ด้านนี้โดรนค่ะ
ว่าเจ้าที่ถือแผ่นป้ายอะไรนะครับเนาะ
บรรยากาศวงกว้างนะคะทำอะไร
นะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังวางผ้าพลาสติกนะคะขาวดำเป็นจุด mark นะคะจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งอยู่หางพ่อปู่พญานาคจุดที่สองอยู่ด้านหัวนะคะ เจ้าหน้าที่ขอพื้นที่ค่ะ ขออนุญาต ขอพื้นที่วางโดรนนะคะ
เจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์พื้นที่ในการที่จะ เอาโดรน นำเอาโดรนขึ้นสู่
จุดที่หนึ่งอยู่จุดนี้นะคะจุดที่หนึ่งอยู่หน้าหางพญานาคค่ะจุดที่สองอยู่ทางด้านหัวพญานาคนะคะ
ว่าจุดพิกัดจะอยู่ตรงไหน จุด mark ที่จะใช้ในการ เป็นจุดพิกัดนะครับ
หัวพญานาคจุดที่สองจุดที่หนึ่งอยู่หาง เจ้าหน้าที่กลับมาแล้วเอาไปวางไว้เมื่อกี้ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ เจ้าหน้าที่จากหน่วยป้องกันปราบปรามและไฟป่านะคะ
ก็มีแผนที่มาแต่ไม่ทราบว่าอันนี้จุดหนึ่งไม่เกี่ยวกับอะไรนะคะ
สนใจต้นไม้แล้ว พอดีทักต้นไม้แล้ว เจ้าหน้าที่กำลัง ขอพื้นที่นะคะเจ้าหน้าที่ขอพื้นที่ในการทำงานนะคะ ค่ะ จะขึ้นโดรนนะคะ กล้องลง จะได้ไม่หัวพี่ออสเต็มจอเลย
นั่งตรงกลาง
ไม่ต้องหรอกลูกไม่ต้องลูกเดี๋ยวเขาจะไล่หนู
นี่โดรนใช่ไหมโดรนขาวๆนี่โดรนนะคะ
สีขาวคือโดรนไม่
โดรนนะคะสีขาวค่ะ
สักอย่างก็ยังไม่ทราบ
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อจัดกล้องอยู่
ไม่ได้นะลูกไม่ได้นะลูกใครจับได้เฉพาะคนนะ
กลัวมันไม่กระโดด ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ยา
ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะ ว้าวตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไปแล้ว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  โอ้ยนิกกี้ยังอยู่ค่ะนิกกี้ยังอยู่
อยากเห็นเหมือนกันนะคะนิกกี้เขาก็เป็น สายสืบอยู่ประจำที่นี่เหมือนกันนิกกี้ค่ะ การแบบ
ค่ะเขาทำ mark ไว้ สองที่หัวกับท้าย
วัดพื้นที่นะคะ
จุดที่อยู่หางพญานาคนะคะ พิกัดที่หนึ่งนะคะ
ใช่เนี่ย
แล้วก็พื้นที่ที่อยู่ด้านหัวพญานาคจุดที่สองนะคะ
ตรงนี้
มาแล้วค่ะ
นิกกี้
ไอ้นิกกี้ตัวนิกกี้ตัวเดียวครับ มันจะเห่า มันจะกัดโดนจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะ
นิกกี้นิกกี้นิกกี้ไม่เอาไม่เอา
จับขา
หมาลุงพลหมาลุงพลค่ะ
จับคอนิกกี้หน่อย
ไม่เขาจะกัดเขาจะกัด
จับไม่ได้หรอกมันกัดนะ
เขาจะกัดเขาจะกัด
โดนหลาย
นิกกี้
ของลุงนี่แหละค่ะ
ของลุงลุงไหนครับลุงพลนี่แหละครับ
หมาลุงพลนี่แหละค่ะ
หมาบ้านลุงพลครับตัวเดียวจากเก้าตัว
สวัสดีค่ะคนนี้นิกกี้ค่ะ ก็เห็นโดดนะคะ ก็จะกัดโดดเนาะนะคะนึกว่าแต่มีอะไรเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จับนิกกี้ไว้ก่อนนะคะ
มันจะกัดโดนเคยไล่โดน
นิกนิกนิก
ยังไล่กัด
เจ้าที่ยืนบัง หมาตั้งแถวแล้วนะคะ แถวหน้ากระดานกัน
หน้ากระดาน
กันนิกกี้เลยค่ะ
โดม
จริง
เจ้าหน้าที่พิทักษ์โดม
ไม่ได้นะทสยืนบังนิกกี้
ของหลวงของหลวงใช่
โดมนะคะ
ตัวนี้แพง
อย่าไปทำลายของหลวงนะนิกกี้
FC แบบว่านิกกี้ห่วงองค์ปู่แบงค์แบงค์กูหล่อไหมนี่ แบงค์แบงค์กูหล่อไหม แบงค์แบงค์กูหล่อไหม
นิกกี้โอเคแล้วนะคะ นิกกี้โอเคแล้วอยู่กับพี่ดาค่ะ แต่ก็ยังห่วงโดนอยู่นะอยากไปอยู่นะ
นิกกี้ไปกัดโดนใช่ยัน
ขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ
รอบสองแล้วนะคะรองับอีกรอบหนึ่งนะครับ เจ้านี้ก็น่าจะรออยู่
มีพ่อผู้ใหญ่นิ่ม บ้านกกอกนะคะอยู่กับเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่สปทค่ะ และช่วงที่โดรน บินขึ้นลงนะคะจะต้องมีการตรึงเจ้านิกไว้ รอบนี้พี่ดานะคะจัดการกับเจ้านิกโดยการให้ขนมปัง กับให้น้ำเย็นๆนะคะลูบเจ้านิกไว้ ไม่ได้อยากกินเลยอยากไป
ไปก่อน
อยากไป
กินน้ำกินน้ำ
เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่นะคะ วัดโดนขึ้นสองรอบแล้วนะคะ ตอนนี้รถนักข่าว สถานการณ์ทางนี้นะคะ รถนักข่าวรถตำรวจ นี่ค่ะข้างหน้านะคะ จุดที่สองที่เจ้าหน้าที่ทำเครื่องหมายไว้นะคะ อยู่หน้าพ่อปู่พญานาคจุดที่หนึ่งอยู่ทางหางนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะตรึงพื้นที่ไว้โดยการวางกรวย รอบๆที่เจ้าหน้าที่ทำงานนะคะ กินถนนพื้นหนึ่งพื้นที่นะคะหนึ่งเลน กินพื้นที่ถนนหนึ่งเลนนะคะ จาก โดมพระพุทธชินราชมาถึง ทางหัวพญานาคนะคะ
เป็นไปได้ยังไง
เม้นเลย
เป็นไปได้ยังไง ตะกี้เห็นคนวิ่งหนีอ่ะ ตะกี้
มานาวิ่งที่มานาวิ่ง
ย่าตะกี้เห็นคนวิ่งหนีก็เจอไงไม่รู้ใครนะคะ รู้ได้เป็นไร
ท่อแอร์ระเบิดท่อแอร์
นี่ค่ะรถเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วนะคะ ไปแล้วสองคัน คันนี้กำลังจะไปอีกนะคะ แล้วจะมีรถตำรวจอีกคันนึงอยู่ทางโน้นนะคะ